ตำรวจภูธรภาคสองเดินหน้ามาตรการความมั่นคงชายแดนควบคู่ภารกิจมนุษยธรรม พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบูรณาการกำลังกับหน่วยทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนสามจังหวัด ได้แก่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราด ควบคุมสถานการณ์และป้องกันผลกระทบจากความไม่สงบในฝั่งประเทศกัมพูชา พร้อมเดินหน้ามาตรการรองรับผู้อพยพโดยไม่ละเลยหลักสิทธิมนุษยชน โดยมีผลการปฏิบัติหน้าที่สำคัญในแต่ละจังหวัดคือ จังหวัดสระแก้ว ร่วมกับหน่วยทหารและฝ่ายปกครองตั้งจุดตรวจและจุดสกัด เก้า จุดตลอดแนวชายแดน ป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง จังหวัดจันทบุรีสั่งการให้ทุกสถานีในพื้นที่ชายแดนเพิ่มความเข้มงวดและตั้งจุดตรวจและจุดสกัดตลอดเส้นทางธรรมชาติที่เชื่อมต่อกับชายแดนกัมพูชา จัดกำลังร่วมลาดตระเวนกับฝ่ายทหารพรานและฝ่ายปกครองในเขตพื้นที่ป่าภูเขาเพื่อป้องกันภัยแทรกซ้อน นอกจากนี้จังหวัดจันทบุรียังได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าพื้นที่ทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน จังหวัดตราดจัดชุดเคลื่อนที่เร็วประจำการในพื้นที่ชายแดนอำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินและช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลืออพยพในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ มาตรการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมเพิ่มเติมสำหรับตำรวจภูธรภาคสองกำชับให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่ชายแดนยกระดับรักษามาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มข้นมีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจร่วมสามฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองเพื่อบริหารสถานการณ์ร่วมกันอย่างเป็นระบบ ตำรวจภูธรภาคสองขอยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบยังคงอยู่ในความสงบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อคุ้มครองประชาชนและรักษาความมั่นคงของประเทศอย่างต่อเนื่อง สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน